ขอเสียงปรบมือนะครับให้กับการแสดงลั่นกลองเบิกฟ้ามหามงคลครับและส่งเสียงให้กับหลิงหลิงคองและออมกรณ์นภัส
哇，太精彩表演了，
ว้าว
真的令人叹为观止。
สวยงามมากส่งเสียงดังๆมาหน่อยแล้ว
请各位热烈掌声。
ว้าว โอ้โห สวยมาก แล้วก็เป็นโชว์ที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ
สุดยอดมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ春节快乐ค่ะ
สวัสดีหลิงหลิงด้วยนะฮะสวัสดีออมด้วยนะครับ สวัสดีนะครับสวยไหมทุกคน
漂亮吗？
สวยมาก
很美，很美是吧？
โอ้โห
是吗？哇，
นี่วันนี้มาแบบว่าเป็นลุคแบบนางพญาทั้งคู่เลย
ใช
นะครับ คน่หนึ่งก็คือพญามังกร
ค่ะ
อีกคนพญานาคนะครับ
ถูกต้องสวยงามมากๆเลยนะคะ
อ๋อ ดังนั้นเดี๋ยวเราให้หลิงหลิงแล้วก็ออมได้ทักทายกับทุกๆคนในวันนี้สักนิดหนึ่งครับ
เชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
ขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ
ว้าว เสียงอยู่ไหนฮะส่งเสียงมาหน่อยแล้ว โอ้โห โอ้โห
โอ้โห ดีใจมากเลย วันนี้ตรุษจีนได้มาเจอทุกคนที่นี่
อ่
ค่ะ
ที่ไอคอนสยามนะคะ
า ครับผม
ค่ะ
ออมแล้วครับรู้สึกไงบ้างครับน้องออม
น้องออมล่ะคะ
ตื่นเต้นค่ะ <laughs> ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจ
น้องตื่นเต้นครับทุกคน
ค่ะ น้องตื่นเต้นฮะ
น้องตื่นเต้นน้องตื่นเต้นนะครับ แล้วผม confirm นะฮะว่าวันนี้น้องออมเป็นพญานาคนะครับ ไม่ใช่ peacock นะฮะ
ไม่ไม่พญานาคค่ะ
ทุกคนครับไปแซวน้องตอนซ้อม
อ๋อเหรอ
นะครับใช่มีหางออกมานะครับ
มีคนบอกว่าออมแบบเหมือนพีคอก
ใช่ไม่ใช่นะฮะเป็นพญานาคนะครับ
เป็นพญานาคค่ะวันนี้มาในธีมพญานาค
อ๋อ
แล้วพี่หลิงหลิงมาในธีมมังกร
อืม
ใช่
ใช่
ค่ะ
แล้วนะครับ
ค่ะ
เห็นว่า
สวยงามมากๆเลยนะคะ刚刚才就是两位是给大家打招呼，然后玲玲空说她呃非常就是呃
อ๋อ ครับ
很开心，对，很高兴
高兴啊，很高兴见到各位来
อ่าฮะ
可以在新年，中国的新年，在 ICONSIAM 这里遇到你们，
ICONSIAM。
ว้าว
哇
谢谢。
ว้าวโอ้โห
哇
แต่เห็นว่าทั้งคู่นี่คือการแสดงจีนครั้งแรกของทั้งสองคนเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อฮะ
ครั้งแรกเลย
เพื่อเบิกฟ้า
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง อ๋อ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ลั่นกองเบิกฟ้ามหามงคลเพราะเราเบิกฟ้าปุ๊บเราจะมองเห็นตะวันใช่ไหมฮะไอล่า
ค่ะ
ว้า
ใช่ไหมฮะเพราะเรา
ใช่ใช่ค่ะ
ไอล่าเหรอ
เบิกฟ้าไงฮะ
เราเราเลย
ค่ะ
เราก็จะมองเห็นตะวันไงครับ
ต้องเบิกฟ้าใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะเนาะ
โอ้สวยงามมากๆเลยนะทีนี้เรามาพูดคุยกันในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะ
เออ
อยากจะถามทั้งสองท่านนิดนึงค่ะเวลาพูดถึงเทศกาลตรุษจีนนึกถึงอะไรคะพี่ลิงหลิงคองนึกถึงอะไรก่อนคะ
ค่ะ พี่หลิงควองก็จะนึกถึง
น่ารักอ่ะ
หัวเราะอะไรอ่ะ
พี่หลิงคอง
พี่ลิงหลิงคอง
เออพี่หลิงหลิงคอง
ปกติพี่พี่ไม่เคยแทนตัวเองว่าหลิงพี่หลิงคองนะ
เออใช่
เพราะว่าพี่เพราะพี่เขาเรียกหลิงว่าพี่หลิงควองหลิงก็เลยเรียกว่า
อ๋อ repeat
เออเออ
พี่หลิงควองก็จะ
ค่ะ
นึกถึงเอ่ออังเปา
ค่ะ
หงหงเปา
อ่างเปา
หงเปา
เอ่อแล้วก็ที่เป็นสีแดงๆสีดังๆอ่ะ
อ่ะฮะ
อ่าฮะ
ดังๆ
เปี้ยนเผา
ประทัด
ประทัดเปี้ยนเผา
ประทัดประทัดประทัด
ประ
ค่ะ
ใช่เป็นเป็นสิ่งที่แบบจะจะเห็นสีแดง
ถูกต้อง อ่
ค่ะ
ๆเวลาตรุษจีนใช่ค่ะ
า
ค่ะก็
นึกถึงนึกถึงอั่งเปาเนาะ
ใช่อั่งเปาเราก็นึกถึง
อั่งเปา
นึกถึง
อั่งเปาเหมือนกันนะคะ
เออแล้วแล้วเราได้หรือยังปีนี้ได้หรือยังฮะ
ปีนี้ปีนี้ได้ยังคะอั่งเปา
ได้ยัง
ได้ได้มาเยอะมากเลยค่ะ
โอ้
ใช่
เป็นปีแรกเลยที่
เนาะ ได้อืม
ได้อั่งเปาเยอะขนาดนี้
ครับผม
ใช่
จากเพราะว่าตอนแรกเราได้จากแค่คนในครอบครัวใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ตอนนี้ครอบครัวเราใหญ่บึ้มเลย
อุ้ย
ว้าว ครอบครัวเจ้าความรักของเราเนาะ
ใช่กับไอายเหรอ
น่ารักมากแล้วเราได้ซองแดงปีนี้คือได้เยอะเลย
อืม
ใช่ค่ะ
เนาะแล้วได้แบ่งใครหรือเปล่าฮะหรือซองแดงไม่แบ่งใครแต่หัวใจแบ่งให้น้องออมคนเดียว
อุ้ยเขินอะอยู่ตรงนี้มีแต่ไอความรักเต็มไปหมดเลยเขินมาก
อ่าฮะ
ก็มีแจกคือคือเราก็ถึงวัยที่เราต้องแจกอั่งเปาแล้วเราก็ให้ให้คืนใช่
อ๋อ อื
ส่วน
ม
ค่ะ
ใจเราก็
อุ๊ย
ครับ
หัวใจยังไงคะหัวใจยังไงคะดวงนี้ยังไงคะทั้งหมดเลยไหม
ฮะ
เออ
<laughs> อ่ะเมื่อสักครู่ถามถามน้องหลิงหลิงไปแล้วถามน้องออมบ้างตรุษ
ค่ะ
ค่ะ
จีนคิดถึงอะไรครับ
ตรุษจีนสำหรับออมอ่ะมันเป็นเหมือนช่วงเวลาที่ทั้งครอบครัวจะมารวมตัวกัน
ค่ะ
ออมจะคิดถึงแบบการรวมตัวของครอบครัวแล้วก็
อ๋อ อืม
อั่งเปาค่ะอั่งเปาเตอตัวไก่ค่ะ
ว้าว
มีอ้อน
พี่เตรียมไว้ให้ด้วยนะแต่ว่าเขายังไม่ได้อวยพรก็เลยแบบยังไม่ให้เดี๋ยวให้
อ๋อเหรอ อ่า
ซินเจียซินเจียอยู่อีซินนี้ฮวดไช้นะคะ
อื
ค่ะ
ม
อั่งเปาเจอตัวไก่ครับ
ตัวไกลที่สำคัญก็คืออั่งเปาตัวตัวไกล
แบบนี้แบบนี้
ใช่สำคัญคืออั่งเปา
ได้ค่ะ
แบบแบบนี้เขาอวยพรแล้วนะได้ไหมฮะ
นะคะ
ได้สิ
ได้เนาะได้เนาะ
หรอ
อ่าหรือหรือจะเปลี่ยนจากซินเจียอยู่อีเป็นวอไอหนีแทน
ได้แน่นอน อวยพรขนาดนี้
我太爱你了อย่างนี้ได้ไหม
แบบไหนดีกว่าฮะ
จะดีเหรอ
จะดีไหมคะแฟนคลับจะดีไหมคะ
จะดีไหมนะ
จะดีหรือเปล่าครับทุกคนดีไหม
ดีไหมคะ
อยากได้ซินเจียอยู่อีหรืออยากได้วอไอหนีครับเอกฉันท์มากเลยนะฮะ
บอกไอ้นี่เขาอยากได้บอกไอ้นี่
ครับ
เออ
ค่ะน่ารักมากๆเลยนะคะ
โอเค น่ารักมากน่ารักนึกถึงครอบครัวได้มารวมตัวกันเราได้แบบทานข้าวด้วยกันอะไรแบบนี้
ใช่ ถูกต้อง
อืม
刚才就是我们俩就是问两位，如果我们说到春节的时候，你们想到什么？呃，玲玲空姐说就是想到红包是吗？然后呢，奥也说想到红包，然后想跟呃家庭聚合在一起吃晚饭，
对
อ่า
对吗？啊，
对对对
太可爱了。
ครับผมอ่ะแล้วสมมติว่าถ้าเราถามว่าสิ่งที่อยากทำมากที่สุด
ค่ะ
ในช่วงตรุษจีนแบบนี้ทั้งสองคนอยากทำอะไรครับแบบเป็นพิเศษนิดหนึ่ง
อืม
พิเศษเหรอจริงๆคือตรุษจีนก็จะเป็นช่วงที่แบบมีเวลาว่างแล้วทุกคนก็จะรวมตัวกันกินข้าวอันนี้สำหรับหลิงคือพิเศษมากๆ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็จะทำกับข้าวกินเอง
โอ้
ใช่ถือว่าเป็นเวลาที่อบอุ่นแล้วก็ได้กินของอร่อยด้วย
อ
หลิงก็จะแบบมีความสุขมากเลย
ื ม
ค่ะส่วนใหญ่อาหารที่ทำจะเป็นอาหารจีนหรืออาหารไทยคะพี่หลิง
เนาะ
อาหารจีนค่ะเพราะว่าหนูดูที่นู่น
อ๋อ ค่ะ
ครับ
หนูก็เลยแบบตอนเช้าก็จะแบบเอาไก่เอาหมูอะไรไปไหว้ผลไม้ไปไหว้เสร็จก็ก็จะกินตอนเย็น
ค่ะ ค่ะ
โอ
ว้
ตอน
ก็จะแบบเอาขอ้
าว
จีน
งไหว้มากิน
มากินใช่ค่ะ
เนาะเนาะเนาะเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วย
ใช
ใช่เพื่อ
ปี่นี้ได้ทานไก่หรือยังครับ
ไก่เหรอคะ
เออใช่เพราะเขาไก่ก็จะนำมาไหว้ไง้
ไม่ได หนูหนูต้อง
ต้องบอกเลยว่าพี่พิธีกรทำข้อมูลมาแน่นมาก
แน่นมาก
อ่าฮะ ได้ทานหรือยังฮะ
คือคือเรายังอยากกินไข่ไงก็เลยไม่ได้ฆ่าไก่ไว้กินไก่ เข้าใจปะ
อ๋ออยากกินไข่ก็เลยไม่สามารถที่จะทำร้ายน้องไก่
เออ จะทำอะไร
ทำร้ายไก่
ได้เ
น้อง
ได้
พราะเดี๋ยวเขาจะออกไข่ให้เราไม่ได้
ไก่
ใช
ใช่เราก็
่
เอา
เลยกินไข่ไปก่อน
โอเคดีมากครับ
ครับผม
โอ้ดี
ได้เลยฮะ
ขอบคุณครับ
มากค่ะน้องน้องออมแล้วฮะอยากทำอะไรฮะในช่วงเทศกาลตรุษจีน
ครับผม
จริงๆก็ไม่ต่างกับพี่หลิงเยอะมาก
อืม
จริงๆทำด้วยกันเลยก็ได้เนาะพร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ย
โอ้นั่นน่ะส
อ่าฮะ
ล้อเล่นค่ะ
ิ
อะไรฮะอะไร
เป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว
คือ
ครับสิ่งนั้นคืออะไรครับสิ่งนั้นคืออะไรฮะอยากทราบเลยน้องออม
นี่
การพักผ่อนค่ะพักผ่อน
อ๋อได้พักผ่อน
อืม
ใช่
เนาะ
ได้พักผ่อน
ใช่
ก็อ๋อฮะ
ได้ได้พักผ่อนอยู่กับครอบครัวอยู่กับคนที่คุณรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ได้แบบ
อืม
reset อะไรหลาย ๆ อย่างใหม่
อืม
ไม่ว่าจะเป็นแบบความคิดร่างกายอะไรอย่างเงี้ยอืมมันก็ถือว่าเป็นอะไรที่เนาะ
อืมอืมอืม
ได้นอน
อ่าได้
ได้
ค่ะ
recharge
นอน
อะไรแบบนี้
ได้นอน
แล้วก็ได้กินด้วย
อา
กินด้ว่ย ใช่
ถ้านอนนี่คือนอนนับเลขด้วยไหมฮะแบบหกบวกห้าอะไรเงี้ยครับ
น่ารัก
โอ้ผัวค่ะ
เอาห้าไว้ในใจ
คืออะไรฮะ
เขานี่
นี่ไงอู่เออหลิง
อืมยังไงนะยังไงนะยังไงนะ
ฮะ
หกบวกห้าเอาหลิงไว้
น้องออม
เอ้ย
เดี๋ยว
เอ้ย เอาห้าไว้ในใจ
เอา หก อ่าแล้ว
ได้สิบเอ็ดค่ะหกบวกห้าได้สิบเอ็ดค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคหกบวกห้าได้สิบเอ็ด
หรอก็นี่ไงคู่กันใช่ไหมคะ
อ่า
ใช
ฮะ
คู่กันหนึ่งหนึ่งคู่กัน
่
เออ
ไงก็เป็นสอง
เนาะ
ก็ใช
ถูกปะ
น้องออมเขา
หรือว่าจะนับเล่ขอู่เออหลิงดีไหมคะ
เออ้
เอ ย
ดีปะอู่เออหลิง我爱你อะไรอย่างงี้
อูเออหลิง
อืมอืมอืม
ดีไหมคะพี่หลิงหลิงควง
ดีไหม
ก็ดีนะคะ
คืออะไรเหรอ
ได้เนาะได้เนาะเนี่
ค่ะ น่า
ความหมาย
ยคิด
รักดี
ดี
ค่ะ
อ่าฮะอันนี้คืออะไรครับ
อ๋อห้าสองศูนย์เหรอ
ใช่ค่ะอูเออร์หลิง
โอ้
อ๋อ
โหนี่คิดเลขในใจเก่งมากถึงว่าคิดนอกใจไม่เป็นเลยนะฮะ
อืมก็ใช่ไงเราก็จะได้เจอ
เฮ้
นะครับ
ย
เขาบ่อยๆแบบนี้ค่ะเพราะเขาอยู่ด้วยกันตลอดนะคะคุณนี่ชงเก่งเนาะพิธีกรชายนี่เลิศจริงๆนะคะ
เออเออ น่ารักน่ารักมาก ครับผมอ่ะ
สุดยอด
มาถึงช่วงท้ายๆวันนี้นะครับอยากให้อวยพรปีใหม่ดีกว่าให้สำหรับทุกๆท่านที่อยู่นะ
ค่ะ
River Park ICONSIAMC แล้วก็ถือเป็นโอกาสพิเศษด้วยเทศกาลวันตรุษจีนครับขอเป็นภาษาจีนได้เลยนะฮะ
อืม
ได้ค่ะ งั้นภาษาไทยก่อนไหม หรือว่า
ได้ครับ
จีนก่อนเนาะ啊，那祝大家新年快乐，身体健康，大吉大利，开开心心。希望蛇年是大家美好的一年，一一年，发财！
ว้าวเชิญค่ะน้องออม
ว้าว อ่ะน้องออมครับ
ค่ะตาตาน้องออมนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้น้องน้องออมแปลไทยเมื่อกี้
<laughs>
โอ้โหก็ Happy Chinese New Year นะคะ ขอให้ตรุษจีนปีนี้ทุกคนมีแต่ความสุขนะคะ เฮงเฮงปังปังๆทำอะไรก็สำเร็จไปหมดทุกอย่าง เดินทางก็ปลอดภัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยนะคะ新年快乐ค่ะ
โอ้ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ请各位热烈掌声。
ว้า ว น่ารักมากเลย
然后我们可以一起说“我爱你”给给他们吗？可以吗？可以吗？可以吗？如果准备好了，三二一。
哇，太可爱了！
我爱你们。
哇
哦，
น่ารักมาก น่ารักมากเลยนะครับผม
多谢。小金毛。
ครับ โอ้
哦，我叫小，我是小金毛。
มีแฟนๆฝั่งนู้นด้วย อืม
对，太可爱了นะคะแฟนๆก็บอกรักใช
太可爱了。
เนา
ใ
่ เมื่อกี้
ะ
ช่
ให้แฟนๆบอกรักหน่อย
อือหือ
เพราะว่า วันนี้แฟนๆเขาบินมาจากจีนนะคะเพื่อมา
ครับผม มารอเจอเลย
พบกับหลิงออมค่ะ ทั้งสองท่านเลยนะคะค่ะ
อืม ครับผมเอาล่ะ วันนี้ต้องขอบคุณด้วยนะครับ น้องหลิงหลิงคองนะครับ แล้วก็น้องออมกรณ์นภัสครับ ขอเสียงปรบมือหนึ่งครั้งนะครับผม
再次热烈掌声
แต่ว่าเดี๋ยวเราเรียนเชิญอยู่ด้านบนเวทีก่อนนะครับ เพราะว่าลำดับต่อไปเราจะเข้าสู่การถ่ายภาพกับท่านผู้บริหารนะครับ
ค่ะ ค่ะ接下来就是嗯 photo sessions ทั้งสองท่านยังอยู่บนเวทีนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการเรียนเชิญผู้บริหารค่ะ ท่านแรกค่ะดิฉันขอเรียนเชิญ คุณสุพจน์ชัยวัฒน์สิริกุลค่ะ กรรมการผู้จัดการบริษัท ICONSIAM จำกัดค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
เรียนเชิญครับ คุณสุพจน์ชัยวัฒน์ศิริกุลนะครับ และท่านต่อมานะครับ ขอเรียนเชิญคุณสุมาวงศ์พันธ์ครับ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัท ICONSIAM จำกัดครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยครับ
接下来有请 ICONSIAM 有限公司高级副总裁。
ท่านต่อมาครับ ขอเรียนเชิญคุณชัชวาลแสงปรีดีกร ผู้อำนวยการฝ่ายสายงาน Credit Products Business Division ธนาคารกสิกรไทยครับ
接下来邀请泰国开泰银行信用产品业务部总监。
และขอเรียนเชิญครับคุณไพรัตน์วิเศษสิริรักษ์ครับ ผู้บริหารสายงานบริการลูกค้าบริษัท ICONSIAM จำกัด
接下来有请คุณสุดารัตน์ผู้พวง上台，有请。
และอีกหนึ่งท่านครับ ขอเรียนเชิญคุณสุดารัตน์ผู้พวงผู้บริหารกลุ่มงานทรัพยากรบุคคล บริษัท ICONSIAM จำกัดนะครับ
ค่ะเรียนเชิญค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านผู้บริหารของเราด้วยนะครับ
Please give a round of applause. Thank you. อย่างที่เราพูดกันนะคะว่าชุดของทั้งคุณออมแล้วก็คุณหลิงเนี่ยโอ้โหเป็นตัวแทนนะคะพญานาคนะ
อืม ครับผม
ชุดคุณออมเนี่ยที่เห็นสีเขียวแบบนี้นะคะย้ำอีกทีหนึ่งนี่คือพญานาคนะคะ
อ่า
เป็นสัญลักษณ์มงคลนะคะสำหรับปีนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากดอกทานตะวันในประเทศจีนค่ะ ดอกทานตะวันก็เป็นตัวแทนของความยั่งยืนในชีวิต
อืม
แล้วก็ความโชคดีด้วยนะคะ
ครับ ถูกต้องเลยนะครับผม แล้วก็มักจะถูกมอบนะครับให้เป็นของขวัญนะครับเพื่ออวยพรให้กับทุกท่านมีความสุขนะครับ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรง เนื่องจากดอกทานตะวันนะครับก็จะเจริญเติบโต แล้วก็งอกงามได้ดี ถึงแม้ว่าจะอยู่ท่ามกลางแสงแดดที่ร้อนแรงครับ แต่ว่าก็สามารถที่จะเรียกว่าเติบโตได้พร้อมกับความแข็งแกร่งและความคงทนด้วยครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ The jewelry worn by Om which represents the, the Naka. It's inspired by the sunflower in China. The sunflower symbolizes sustainability in life and good luck. It is often given as a gift to wish happiness and good health. Sunflower thrives and grow well even in the scorching sun, symbolizing strength and resilience.
รวมถึงนะครับสำหรับชุดเครื่องประดับของน้องหลิงหลิงของเรานะครับก็เป็นตัวแทนของพยางบันดาลใจจากโคมไฟจีนหรือว่านะ ครับโคมเต่งลังนะครับซึ่งเป็นสิ่งมงคลครับแล้วก็เป็นสีแดงสีแห่งความโชคเป็นสัญลักษณ์แห่งความมงคลในการปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้ห่างไกลจากตัวบ้านและผู้ที่อยู่อาศัยในบ้านหลังนั้นนะครับอีกทั้งครับยังถือว่าเป็นของมงคลที่เปรียบเสมือนเครื่องชี้นำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เทพเจ้ามองเห็นโคมไฟสีแดงได้ง่ายเพื่อที่จะได้ประทานพรให้เจ้าของบ้านมีความสุขความร่ำรวยความมั่งคั่งนั่นเองครับ
ใช่ค่ะ Another jewelry worn by Ling Ling, which represents the dragon, is inspired by Chinese lanterns or tanglong, which are considered auspicious. The color red, symbolizing good luck in Chinese culture, is a key feature of these lanterns. They are believed to ward off evil spirits and keep them away from their home and its inhabitants. The lantern also serves as a scarce symbol guiding deity to easily see the red light and bestow blessing to happiness, wealth, and prosperity upon the homeowners.
รวมถึงนะครับเครื่องประดับทั้งหมดนะครับที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับออกแบบและก็สร้างสรรค์จากผลงานโดยบริษัทบ้านทองสมสมัยจำกัดจากช่างทองที่มีทักษะและความชำนาญด้วยประสบการณ์ยาวนานกว่า สามสิบ ปีครับงดงามมากๆครับ
Ladies and gentlemen, all of these jewelry pieces are designed and crafted by Ban Tong Somsai Company Limited by skilled goldsmith with over thirty years of experience. They're truly beautiful.
และขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งครั้งนะครับผมให้กับน้องหลิงหลิงคองนะครับแล้วก็น้องออมกรณ์นภัสนะครับรวมถึงต้องขอขอบคุณด้วยนะครับคุณสุพจน์ชัยวัฒน์ศิริกุลครับคุณสุมาวงศ์พันธ์คุณชัชวาลแสงปรีดีกรครับคุณไพรัตน์วิเศษสิริรักษ์นะครับคุณสุดารัตน์ผู้พวงครับที่ให้เกียรติขึ้นถ่ายภาพในครั้งนี้ครับ
ค่ะ，接下来请各位热烈再次掌声，为了庆祝春节，
ว้าว
大家还可以说我爱你给林林匡和 Om，可以吗？
ว้าวแฟนๆหลิงออมส่งเสียงมาหน่อยแล้ว
说一下我爱你。
แล้วก็ขออวยพรนะครับให้กับทุกๆท่านนะครับรุ่งเรืองครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับคิดหวังสิ่งใดสมหวังสมปรารถนามีแต่ความสุขร่ำรวยตลอดปีก้าวเข้าสู่ปีใหม่อย่างเป็นสิริมงคลรับความมั่งคั่งตลอดปีนี้เลยนะครับผม